น่าจะประมาณสามหรือสี่ไม่แน่ใจ
สามสี่รอบเนาะ
แต่สามไม่แน่ๆอยู่แล้วแต่ว่าฉีดชุดแรกมันไม่ทันดับเครื่องเลยฝนตก
อืม
ครั้งแรกเลยอ่ะ อันนี้มีอาการมาเนี่ยแต่ว่ามันเนี่ยนะผมหดน้ำไปวันที่สามเนี่ยวันนี้อาบน้ำ
อืมเริ่มเริ่มปิ่มปิ่มมาครับ
เออเริ่มปิ่มๆมาแต่ไอเนี่ยมันมีอย่างน้อยต้นนี้น้อย
อืมเริ่มปิ่มมาแล้ว
แต่มันก็เริ่มมีปิ่มมา อืม ไอ้ไอ้ต้นอาการที่มันก็ต้องต้นไอ้เนี่ยมันผ่านนะ
ครับ
อันนี้เราไม่ต้องยุ่งมันอย่างเงี้ยผ่านเนี้ยไม่คนก็เชื่อ
อันนี้ของเฮียลงลงสารดอกทองด้วยเนาะเฮียเนาะแปลงนี้
เอออันนี้ดอกทองทางใบอย่างเดียวไม่ได้ลงดิน
อ๋อ
ทางเดียวฉีดไปพร้อมชุดเครียดครั้งที่สาม
ชุดเครียดครั้งที่สามเนาะ
เออเออ
ฉีดพร้อมชุดเครียดครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
นี่ก็เริ่มปิ่มมาหมด
เออเนี่ยเนี่ย ถ้าอย่างนั้นต้นป่วยงั้นนะผมจะดึงใบมีต้นนู้นนะที่ยังป่วยว่า
อืมโอ้อันนี้ครับ
เนี่ย
อันนี้แปลงนี้มันมีกี่กี่ต้นครับเฮียครับ
แปลงนี้ประมาณร้อยแปดสิบต้น
ร้อยแปดสิบต้นเนาะ
แต่ว่าเป็นต้นเล็กมากเลยมันก็เหลือประมาณสักร้อยห้าสิบอ่ะ
อืม
นะ
อืม
เนี่ยใหญ่ๆแดงทรงด้วยนะว่าตัวนี้แบบนี้ร้อยส่วนนี้ถ้าทุเรียนประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยดอกค่อนข้างที่จะจะครบอ่ะ
อืม ครับ
เนี่ยทุกกิ่งเลยอันนี้ทุกทั้งต้นเลยเนี่ย กิ่งเล็กกิ่งน้อยกิ่งใหญ่ออกมาเลยเนี่ยเขาจะดูมาทางนี้จะเห็นชัดไหมเนี่ย
อืม ครับ
มันจะเกินเกินอัตราศึกเนี้ยเต็มไหมเงี้ยเนี่ย
โอ้ โอเคครับโหนี้เต็มเลยครับ
เต็มเลยอืม เนี่ยกิ่งเล็กกิ่งน้อยเนี่ยมองเนี่ยมองลองนั่งมองเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูโอ้
อืม
เนี่ย เนี่ย
เต็มหมดเลยมามาเต็มเลยครับออกเต็มโคนเต็ม
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยลองดูลองดู
ออกเต็มหมดเลยครับเนี่ย
เออ เออ
อันนี้ฉีดอ่าชุดไซโคกับไอฟิตเอ็กไปใช่ไหมครับ
อ่า ไซโคเอไซโคกับ เป็นเอ็ก
กับล้างกิ่งแล้ว
ล้างกิ่งแล้วก็มีนิวเคลียร์ช่วยล้างกิ่งแต่เราดึงใบเนี่ยเพิ่งฉีดเอล้างล้างสารไปเนี่ยแล้วมันออกดอก
โอเค อืมครับ
เออก็ก็งงกัน
เพราะตัวไซโคมันก็มีหน้าที่คือกระตุ้นการ
เออ ทุกกิ่งเลยบนยุ่งต้องบอกบนทั้งต้น
แตกตาดอกด้วยครับสะสมอาหารในอันนี้พวงมณีเนาะโอ้
เนี่ยเนี่ยดู พวงมณีอันนี้พวงมณีเนี่ยใช่ แล้วดูเนี่ย
พวงมณีก็
นี่เนี่ย
ปิ่มมา
เออเนี่ยพวงมณีเนี่ย
เต็มเลย
ทั้งกิ่งเลยใหญ่ๆเอาออกเลยมันต้นทุกกิ่งบนทุกกิ่งเลย
ครับ
อืม มันจะมีต้นใหญ่ๆแถบเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันยังพัฒนาการมันน้อยเราลอง
ฉีดชุดชุดดึงดอกไปกี่รอบแล้วนะพี่ครับแปลงนี้
ไม่ เอาอ่าไอชุดเอโกโรนิกกับสองรอบแล้วหลังก็ใส่เป็นโมโนนิกรอบที่สามสามรอบแล้วเนี่ยมันก็มาแล้วเนี่ย
อืม ครับ
เออเนี่ย
ฉีดโมโนนิกแล้วก
เออ็ เอ่อโมโนนิกวีโมน
วีโมนแล้วก็ตัว ล็อกเก็นบูม
น่าใช่ใช่
แปลงนี้ติดดกเต็มเลย
เออ
ติดเต็มเลยเนี่ยโอ้โห
กิ่งเล็กกิ่งใหญ่ออกนะดู
ออกเต็มเลยโดนแรงไป สองได้อาทิตย์กว่าๆโอ้โห
น่าดูเนี่ย เนี่ยดูแล้วกิ่งมันยอดกิ่งใหญ่คือถ้ากิ่งใหญ่ออกมันชัวร์ไหม
มีมาเต็มเลยครับ อืม
นะกิ่งเล็กกิ่งใหญ่เนี่ยเนี่ยดูดูเนี่ยเนี่ยมาใหม่ๆทั้งนั้นเลยชุดเนี่ยเนี่ยกิ่งใหญ่ๆมั้ย
อืม ครับ
ชุดใหม่ๆมาตามมา เต็มเนี่ยเดี๋ยว ดูดิ
อืมออก
นี่เกินอัตราศึกเนี่ย
ครับ โอ้อย่างงี้สบายแล้วเฮีย ไว้อย่างงี้ สบายเลยครับเนี่ยโอ้โห
ทั้งต้นเลยนี่
ครับ
อืม เนี่ยตอนรู้ก็ ธรรมดาที่เนี่ยเหมือนจะลาเขานำจะมีดอกช่วง
ใช่ครับ
สิ้นปีอย่างเงี้ยเยอะ
อืมโอ้
เยอะเยอะอันเนี้ยมันต้นให้ต้นบอล
ครับโอ้
มาดู นะเยอะนะ
อย่างนี้
แต่ตอนนู้นก็เริ่มมีมาแล้ว เยอะแล้วมั้งต้นนี้
นี่มามาเต็มครับต้นนี้
อืม เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยทั้งทั้งต้นเลยเลยว่ะร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมั้งในในต้นเดียวกันน่ะ
ใช่ครับ